สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map Rogue Demon ก็เป็น map ดาบพิฆาตอสูร มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เราต้องเลือกความสามารถก่อนเฮ้ยอันนี้ปานวาลีชัวร์ เอาปานวาลีก่อนไหมเฮ้ยมาแล้วว่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น map แนวอะไรนะแนวต่อสู้ คือเราไม่ต้องไปฟาร์มนะครับ จากที่ผ่านมานี่เราเล่นแต่ map แนวฟาร์มก็ เปลี่ยนแนวบ้าง เดี๋ยวขอดู skill แป๊บนึงนะ skill 2เฮ้ย เอาวิ่งไปไหน เอาเราไม่ฟันด้วย skill 3เฮ้ยท่านั้นปะวะสายน้ำตกเหรอ skill 4เป็นไรอ่ะ เฮ้ย มีเพลงด้วย เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันจะ สะดุดเหรอ skill 5เนี่ยมันเป็นแบบเอาไว้สวนปะดูดิหรือมันยังไงคือแบบนี้ผมเคยเข้ามาเล่นแบบผ่านๆน่ะยังงงอยู่เลย เอาง่ายๆเลยเราไปสู้กับคนน่ะเราไปบวกเลย แล้วเราจะได้ประสบการณ์เว้ยนี่ เราต้องมีประสบการณ์ต่อสู้ เฮ้ยนายมาสู้เราเปล่า เฮ้ยเขากันไว้ว่ะ กันเหรอมาได้ย่อ เฮ้ยนี่ไงฟันแล้ว เฮ้ยเขากัน เฮ้ย เฮ้ยอะไรนะ <laughs> เฮ้ยเป็นชิโนบุเหรอ ไม่นายโหดจังอะ อี้ฟาดคลิกขวาเป็นฟาดแรงเฮ้ย น่าจะทะลุบล็อกได้ป่าวะ ใช่ไหม skill 5ได้ป่ะไม่ได้ นี่ไงเฮ้ยทะลุบล็อกได้โอ้สวยสวยอย่างนี้ สายน้ำตกเอ้า อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยผมโดนยับเลย นี่ เฮ้ยเอาวะเราโดนใช่ไหม เอ้ายังไงวะ สายน้ำตก ผ่านนี้ไป เยอะ skill 5เป็นไง เฮ้ยเอาวะเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ เราก็หายใจ หายใจทำไม เอื้อโดนเสียบอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย เอื้อใจเย็นเพื่อน ใจเย็น นี่ มันชอบบล็อกไอ้ตัวนั้น มันชอบบล็อกเหรอ เอาทำไมมันโดนเราวะ เฮ้ยเอาแล้วมันไม่ตีเราเมื่อกี้ เฮ้ยมีนกเอ้านกมาจากไหน นี่ เป็นไงล่ะ เฮ้ย นิ่ง เฮ้ย ตายแล้วเหรอ เอ้าแมน <laughs> ตายแล้วเหรอเฮ้ย pick up ยก เฮ้ย ไปเที่ยวไหนดีเพื่อนนายอยากไปไหนเพื่อน ฉันไม่รู้ ไม่รู้เหรอ ไม่รู้ก็ตายซะ <laughs> แต่นายจะไม่ฆ่าฉันใช่ไหมอ่ะฆ่าไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เราก็สู้ได้อยู่นะ ทำไปเล่นไป เฮ้ย เปลี่ยนตัวได้ไหม เราฆ่าแล้วเราเปลี่ยน reset เอาไหนดี เอาปานเพลิงไหม เฮ้ย แกน่ะ มาได้ <laughs> เฮ้ย เอเลนว่ะ มาได้ เอเลน อ้าว แกไม่เข้ามา ฉันเข้าไปนะ เฮ้ย มันเข้ามาอุ้ย ปานอัศนี ฮึดจ้ะฮึดจ้ะ เอ้า มันส่วนเราเหรอ skill 2ฮึบ อ้าว บล็อกเหรอ บล็อกทำไม อุ้ยปิวกิ้งกิ้ง skill 3เอา skill 3อะไรวะ ไม่ฉันใหม่ ใหม่จริงปะเนี่ย แกหลอกฉัน ดูดิ <laughs> มันพิมพ์ให้เราอ่านแล้วมันก็หาจังหวะ เฮ้ยเจ้าหมอนี่ มันไม่ใช่ผู้เล่นใหม่หรอกคนนะ เฮ้ย มี skill อะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย อันนี้ เอาติด map <laughs> มีเพลงด้วย โอ้แตก โอ้การหายใจเนี่ยมันทำให้เราวิ่งเร็วเว้ย แล้วพอ dash มันจะแบบนี่ถ้าเราไม่ชาร์จลมปานเนี่ยมันจะ dash แบบโง่ๆ เฮ้ย เอ้ยทำไร เฮ้ยออกมา เต้นทำไมวะ ไม่ได้ให้มาเต้นเขาให้มาตีกัน เย้ย นี่ยา มันไปมันดีอีกแล้วอุ้ยเอากระโดดขึ้นมาได้อยู่นี่หว่า ผมเอาอะ เฮ้ยเอาเปลี่ยนคู่เอามั่วละ1-1มาเด้ เฮ้ยกดผิด เอาเดี๋ยว อย่าบล็อกอย่าบล็อกบล็อกทำไม come on come on บล็อกทำไมเอา มันมี skill สวนมันเนี่ยฮึบ อ้าว come on come on เอาใครมาขวางเนี่ยเอ้ยเอาเนซุโกะหัวล้านอย่ามาขวาง เอาเนี่ยโดนเลยเนี่ย skill 5สวนได้ปะ เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยเนซุโกะโอ้ย ใครมันวิ่งลงมาวะ <laughs> แตกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ยทำไมตอนเราตายแล้วเป็นคนมาลุม มีคนอยากได้ศพผมเหรอ ช่วยผมช่วยผม เฮ้ยแต่เลือดเรารีอยู่นะแล้วเราจะกลับฟื้นยังไงอะ เนซึโกะพาดีเร็วเนซึโกะหัวล้านไป ไปเร็วไปเร็ว ไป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  ไปไปไป เฮ้ยเนี่ยเลือดเรารีแล้วอะกลับยังไงอะ ฟื้น ฟื้นเอาโดนตีอีก เฮ้ยกลับมาแล้วว่ะ กลับมาแล้วว่ะ เนซึโกะขอบใจมากที่ไหนอะ ที่ไหนอะไรเนซึโกะพวกเราต้องไปฆ่าศูนย์นะตามฉันมาเอ้าเดี๋ยวนะเนซึโกะหัวล้านฉันจะตามเธอไปเนซึโกะเอา มันไปไหนแล้ว เนซึโกะอ๋อมาฝึกได้เหรอ แล้วทำไมมันเอามาหลบมุมอ่ะดันออกไปดิเฮ้ยเจ้าหมอนั่นอ่ะ เฮ้ยเข้าไปได้ด้วยเหรอชวิง เฮ้ยทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย เอาเนซึโกะมันอยู่นี่นี่หว่า เนซึโกะมาทำอะไรเนี่ยโอ้เอาโดนเสียบ อะไรวะเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ เยอะ โอม โดนใครบอกว่าวะเนี่ย ไปละ ที่นี่ช่างวุ่นวายเหลือเกิน อันนี้ปันตะวันใช่ไหม skill 2เอา ชาร์จปล่อย เอาปล่อยไงวะเดี๋ยว skill 2ถ้าเรากด ชาร์จแล้วปล่อยไงอะแต่ถ้ากดคลิกขวาปุ๊บ คือฟันไปเลย skill 3 skill ที่4วิลองหนว่ะ skill ที่5ฮิโนคามิคางูระ เอาต้องรอเลือด ลดถึง50ฮึบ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  เอา ฮึบฮึบตบตบตบ นี่เอาฟาดไปโดด เอาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่หนึ่ง step ตบ <laughs> ฟาดฟาด ไม่ได้เหรอ เฮ้ยกดเลื่อนรางได้ไหมนี่ไง โอ้อะไรวะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ ฮิโนคามิคากุระ ฟันฟันฟัน ฟันฟันฟัน เยอะ เยอะ เอา เดี๋ยวฟันเขาแล้วเราตายคืออะไร ฟันเขาแล้วเราตาย ตลกปะเนี่ย ผมว่ามันตลกเกินไปอะนะเอานี้ดีกว่าน่าจะเป็นของอาคาสะนะเฮ้ยโยรุจิ เทพโย นี่ไงของอาคาสะ เฮ้ยเอาว่ะ อู้แล้วมีเสียงเพลงด้วยนะ เฮ้ยทำเท่อยู่นะเทพโยมา เทพโยมาเด้อยู่นิ่งทำไม มา <laughs> นิ่ง นิ่งต่อยนะโย เทพโยเขามายืนนิ่ง มา ปานตะวัน ทำไมไม่ชักดาบ ชักดาบออกมา ชักดาบออกมาสิ เทพโยตัวปลอมนี่กระโดดตุ่มตุ่มตุ่ม ตบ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  ต่อยต่อย เฮ้ยอะไรอะ อยู่เข้า cutscene เอามันเนซุโกะไม่ใช่เหรอวะ <laughs> มันไม่ใช่ปานตะวันเพื่อน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตาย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  นี่นี่ตายซะ นี่คำรามเป็นไงล่ะ ตบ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  เฮ้ยเทพโยตายแล้ว เทพโยตายแล้ว execute ปมมีตัวอะไรอีกไหนลองชิโนบุดิ ปานแมลง เฮ้ย เอ้าชาร์จแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช้ไม่เป็น skill ที่3นี่คือ อ๋อพุ่งไปฟันเหรอ skill ที่5ชาร์จอีกแล้ว เอ้าชาร์จแล้วไม่ <laughs> ใช้ไม่เป็น เฮ้ยไม่นะ บล็อกแตกบล็อกแตก เฮ้ยจิ้มโดนว่ะ skill 4นี่อะไรนะ อ๋อ skill 4จิ้มรัว อย่าเผาฉัน จ้ะ มี skill สวนบ้างปะเนี่ย หรือว่าโดน combo อย่างเดียว ทำไมมันเล่นเก่งกันจังวะ มี skill สวนปะเนี่ย ไม่มีเลย <laughs> เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวนี้อะไรอ่ะอ๋อปานสัตว์ป่า ปานสัตว์ป่า หมูป่าบุกทะลวง ลอง skill 5นะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าวแค่นี้เหรอ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เอาลูกบอลฟลิงวิฟันโดนด้วยเหรอหมูป่าบุกทะลวง ทลายหน้ามัน นี่มันกระตุกเลยเรากระตุก เฮ้ยลูกบอลโกงว่ะฟริง เฮ้ยเมื่อกี้เราเตะสวนกลับไปเหรอเฮ้ยลูกบอลเกียนอยู่นะดูดิ มันไปไกลๆแล้วมันก็จะปาลูกบอลอ่ะ หมูป่าบุกทะลวง เอ๊บ โดนว่ะ หมูป่าบุกทะลวง มาเน่ อึ๊บ ไอ้ <laughs> นี่มันดีเก่งว่ะ นี่ไงสวนเดี๋ยว โอ้เราอาจจะสวนได้ว่ะ เอ้าเดี๋ยวนะ มันเขาเรียกว่าอะไรแพรี่อะ เคาน์เตอร์ เดี๋ยวนะ ให้มันปามาก่อน ปึ๊บนี่ อ๋อถ้าเรากดกันพอดีมันจะอันนี้ได้ใช่ปะ ถลายหน้าไป เอาเด โอ้อันนี้ ไม่ได้ ปึ๊บไม่ได้ปะ <laughs> บล็อกโดนเฉย เฮ้ยลองปานอัศนีดิ ปึ๊บเอ้าไม่เห็นได้เลยเดี๋ยว ย่าโอ้ท่านี้ เฮ้ยดาบปะทะกัน มาเด้มาเด้มาเด้ ยา เฮ้ยสฟิง นี่ท่านี้เกียนนะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยว ท่านี้หลบยังไง อย่าทำ เอื้อ อะไรวะเนี่ยมาเราลองอันสุดท้ายเป็นกิลทาโร่ดูครับ skill 2เป็นไงครับ อ๋อมันเหมือนมีล็อกเป้าอะ ฟึบฟึบฟึบ skill 3ฟันรัวๆ skill 4ใช้ไม่ได้อาจจะเป็นสวนอีกแล้วไปใช้เคาน์เตอร์ skill 5เฮ้ย ต้มโอ้ปล่อยเป็นอะไรนะ มนอสูรโลหิตเหรอเฮ้ย เจ้านั่นแบกทันจิโร่ มาเดเจ้าเบคอน มันก่อแตกได้ นี่ ปา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตีนี่ เหมือนจะคอมโบเป็นไง เฮ้ย เอ้าเราจะหลบยังไงดี มนอสูรโลหิต เฮ้ย เอาโดนเฉย เฮ้ย นิ่งเลยเป็นไง <laughs> นิ่ง <laughs> ขอเล่นกับศพ GGS ลาก่อนนะเพื่อน เฮ้ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้เท่านี้ละกันนะสำหรับแมป Rogue Demon เรียกได้ว่า <laughs> ยังเล่นไม่ค่อยเป็น แล้วเราจะหันมามองตัวเองไงอะ มองไม่ได้ โอเคครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ ลาก่อน